ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต 2 จากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หารือด้วยกัน 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกค่ะ ดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านนาสิงห์หมู่ที่ 2 ตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปีนะคะ ถึงปัญหาความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนนั้นไม่มีแหล่งน้ำเพื่อผลิตน้ำประปาสำหรับครัวเรือน และน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรค่ะมีหนองน้ำสาธารณะค่ะ ชื่อหนองวัวนะคะ แต่ว่าไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ในช่วงหน้าแล้งค่ะ จึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ให้เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนด้วย เรื่องที่2ค่ะ ราคาวัว ราคาควายตกต่ำเรื่องนี้ค่ะดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนยาวนานต่อเนื่องมาหลายปีแล้วค่ะ ถึงปัญหาราคาวัว ราคาควายตกต่ำย้อนแย้งกับราคาวัวควายที่เป็นตัวค่ะ ถูก แต่ราคาหน้าเขียงแพงมาก จึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ด้วยค่ะ เป็นความท้าทายของท่านนะคะ หากท่านแก้ไขเรื่องนี้ได้ ท่านจะเป็นวีรบุตรของผู้เลี้ยงวัวควายแน่นอนค่ะ เรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องการขอให้เปิดหน่วยงานให้คำปรึกษาติดตามทวงถามปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาที่ดิฉันได้ปิดสมัยประชุมสภา ได้รับการร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนที่ถูกหลอกลวงด้วยปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากถึง 3 คนด้วยกัน ที่เจ็บปวดที่สุดคือเด็กอายุเพียง 17 ปียังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ อยากมีงานทำใช้บัตรประชาชนไปสมัครงาน สุดท้ายถูกตำรวจออกหมายเรียกค่ะ ปัญหาประเด็นคือเวลาพี่น้องประชาชนมีปัญหานั้น ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปปรึกษาหรือติดตามทวงถามคดีนี้ได้อย่างไรทำตามขั้นตอนรัฐทุกอย่างค่ะ แจ้งความลงบันทึกประจำวัน แจ้ง call center ตามที่ 1441 นะคะ ได้ user ID มาแล้ว แต่ไม่สามารถติดตามทวงถามคดีได้ จึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้ช่วยเพิ่มหน่วยงานนี้เพื่อให้คำปรึกษาพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน